สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2568 ในช่วงเช้าครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมเช้านี้ มีเมฆปกคลุมบางส่วนบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี และศรีสะเกษ และจะมีโอกาสก่อตัวของเมฆฝนในช่วงบ่ายค่ำได้ครับ ปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศวันนี้ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และประเทศลาวตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี ลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของวันนี้จะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในพรุ่งนี้เช้าจะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับช่วงเช้านี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงบ่าย สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน